สวัสดีครับพี่น้องครับผมใหญ่ชาติ อิสานบ้านหนองกุงครับ มาเมื่อนี้ โซยข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาป่าแบบงานบุญ พี่น้องเอ้ยเพื่อ เต็มถาดปักไงเต็มโตโกเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ เอ้ยังมีเสริมอยู่พี่น้องมาแบบ กินเสร็จน้ำกัน น้ำยาป่า แบบงานบุญงานบานเขา <laughs> แบบบานๆนะพี่น้องเอ้ย มาแบบเสร็จก็เป็นแบบ นี้เลยนะ สับเนาะ น้ำยาป่า สูตร แบบงานบุญ มาแบบอยู่ไก่อยู่ไก่เอฟซีไปเต็มไป พี่น้อง เสร็จ คักสุดยอดขนาดเลย แต่ยังมีเสริมอยู่พี่น้องเหรอถาดอยู่ จังใดก็ขอขอบคุญขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกวันนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในชาติอิสานบ้านหนองกุงสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงก่อนครับพี่น้องเอาไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยกันสู่ผู้ทุกคนครับในชาติอิสานบ้านหนองกุงขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อครับพี่น้อง